Get your fucking hands up.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gaz dil นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเช่นเคย กับ ID Server 291 นะครับผม ก่อนที่เราจะไปรับชมกันขออนุญาตเปิดมาในส่วนของโบนัสเติมเงินเหมือนเดิมนะครับ เพื่อที่จะดูว่า ID ผมเป็นสายฟรีจริงๆไม่มีการเติมเงินนะครับผม ก่อนอื่นวันนี้ก็จะมาอัปเดตพลังกันหน่อยละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมได้อัพพลังขึ้นมาอยู่ที่ 13,750,000 นะครับ ก็จะเป็นอันดับที่ 3 นั่นเองนะครับผม ส่วนอันดับ 2 นะครับ ก็จะเป็นคุณเดอะไซคอสนะครับ พลังของเขาอยู่ที่ 14,210,000 นะครับผม ส่วนอันดับที่ 1 นะครับ ก็จะเป็นคุณมหาเวไลนะครับ พลังก็อยู่ที่ 15 ล้านนะครับ ในส่วนของตัวละครสุดแกร่งนะครับผม ตอนนี้ยุงผมก็อันดับเท่าเดิมนะครับ อยู่ที่อันดับที่ 15 นะครับผม พลังก็อยู่ที่ 2,810,000 นะครับ status ก็ตามนี้เลยนะครับผม ในส่วนวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวตัวหน้ากากหวานของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้อัพดาวขึ้นไปอยู่ที่ 7 ดาวนะครับผม กับ 4 ดาวม่วงนะครับ เพิ่งอัพไปเมื่อเช้านี้เองนะครับผม ก่อนอื่นก็มาดู status กันหน่อยละกันนะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ 378,000 นะครับ ส่วน HP ก็อยู่ที่ 1,380,000 นะครับผม อัตรา critical อยู่ประมาณ 28% นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวหน้ากากหวานก็อยู่ที่กรอบทองบวก 5 นะครับผม ในส่วนของ skill ก็อยู่ที่เลเวล 14 นะครับ ปลดขีดจำกัดก็อยู่ที่ 7 ดาวนะครับผม แล้วก็ 4 ดาวม่วงนะครับกำลังจะขึ้น 5 ดาวนะครับผม ในส่วนของทักษะนะครับ ตอนนี้ปลดอยู่แค่ทักษะขั้นพัฒนานะครับผม แล้วก็ปลดแผ่นทักษะแค่แผ่นเดียวนะครับผม ใส่เป็นแผ่นเกียรตินะครับเลเวล 5 นะครับผม ในส่วนของไอเทมเฉพาะนะครับ ก็อยู่ที่ 3 ดาวเลเวล 100 นะครับผม แล้วก็ตาเฉพาะอยู่ที่ 2 ดาวเลเวล 95 นะครับผม อุปกรณ์สวมใส่นะครับผมก็ไม่ได้ใส่เป็นเซตนะครับ แต่จะใส่เป็นพลังโจมตีคุณภาพสีส้มแทนนะครับผม ชิ้นแรกก็จะเป็นเสื้อต่อสู้นะครับ โจมตีกับความไวนะครับผม ชิ้นถัดมานะครับเป็นรองเท้านักโทษนะครับผม ก็จะเป็น option โจมตีกับผลแม่นยำนะครับ กางเกงนะครับผมก็จะเป็นกางเกงนักโทษโจมตีกับ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหมวกต่อสู้นะครับผม option ก็เป็นโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผม ในส่วนของการ์ด buff นะครับก็ใส่เท่าที่มีนะครับ ก็จะเป็นการ์ด buff ฮีโร่คุณภาพสีม่วงนะครับผมเป็นพลังโจมตีอัพไปอยู่ที่ 1 ดาวนะครับ option รองก็จะเป็นพลังโจมตีโบนัสต่อสู้นะครับผมโบนัส HP แล้วก็พลังป้องกันนะครับ ส่วนถัดมานะครับผมการ์ด buff ต่อสู้ก็จะเป็นคุณภาพสีม่วงเหมือนเดิมนะครับผมอัพไปที่ 1 ดาวนะครับ option รองเนี่ยก็จะเป็นอัตราต้านทาน 3 แถวนะครับผม HP แล้วก็โจมตีนะครับ ส่วนการ์ด buff ชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการ์ด buff ระดับ A นะครับผมคุณภาพสีส้มนะครับก็อัพไปที่ 1 ดาวนะครับผม option รองนะครับก็จะเป็น HP พลังโจมตีแล้วก็อัตราลด damage นะครับ เราจะมาลอง damage ของตัวหน้ากากหวานหน่อยแล้วกันนะครับผมในส่วนของท้าสู้บอสโบลอสนั่นเองนะครับผมทีมที่ผมจัดไว้ก็จะเป็นทีมเดิมที่ผมใช้ตีในทุกๆวันนะครับผมมาดูกันว่าตัวหน้ากากหวานผมเนี่ยจะทำ damage ได้แรงสักเท่าไหร่นะครับผม ขอกดมือแล้วกันนะครับผม turn แรกก็จะให้ตัวแทงท็อปเนี่ย ulti ไถไปก่อนนะครับเพื่อเปิดโล่นะครับผม แล้วก็หน้ากากหวานนะครับผมให้ ulti ใส่ตัวเกลิวนะครับ 4 5โอ้โห5ฮิตนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับผมอยู่แค่ประมาณ3,400,000 กว่าๆเองนะครับผมยุง ulti ตามนะครับผมยุงก็แรงกว่าอยู่แล้วนะครับโอ้โห8,900,000นะครับโอ้โห ก็ถึงเวลาโบลอส ulti มาใน turn แรกนะครับผม ก็ยังยืนไหวอยู่นะครับ turn ที่2นะครับผมก็จะให้ตัวแทงท็อป ulti ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับ ยุงก็ไล่โจมตีแล้วนะครับผมใน turn ที่2นะครับ รอบนี้จะให้ตัวหน้ากากหวาน ulti ใส่ตัวโกลิบาสนะครับ3ฮิตนะครับผมอยู่ที่2,800,000นะครับผม damage ก็จะพอๆกับตัวยุงไล่โจมตีเลยนะครับผม turn ที่3ก็จะเหมือนเดิมนะครับ แทงท็อปก็ ulti ไปก่อนเหมือนเดิมนะครับผม สงสัยจะเทียบ damage กับตัวยุงไม่ติดเลยนะครับผมสำหรับตัวหน้ากากหวานนะครับ ulti ไปรอบนี้นะครับผม4ฮิตนะครับผมอยู่ที่3,400,000นะครับเพราะว่าตัวหน้ากากหวานเนี่ยไม่ได้ใส่เป็นเซตป่าเถื่อนด้วยนะครับผมทำให้ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะเบาหน่อยนะครับ โบลอส ulti มารอบที่2นะครับผม ก็ทีมผมยังยืนไหวอยู่นะครับ ตัวซอมบี้แมนก็ยังไม่ตายสักชีวิตหนึ่งนะครับผม รอบนี้หน้ากากหวานได้ ulti แล้วนะครับผมใส่ตัวบอสโบลอสนะครับ ก็3.3 ล้านเองนะครับผม ตัวยุงไล่โจมตีก็จะพอๆกันแล้วนะครับ รอบนี้ก็ให้ ซอมบี้แมน ulti หิวเลือดแล้วกันนะครับผม auto ไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวหน้ากากหวานเนี่ยแทบไม่ได้โชว์พลังเลยนะครับโอ้โหรอบนี้5ฮิตนะครับ4.9 ล้านนะครับผม แต่ก็เทียบไม่ติดกับตัวยุงเลยนะครับผม8.8 ล้านนะครับ มาดู damage สุดท้ายของตัวหน้ากากหวานนะครับผมจะทำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม3ฮิต4ฮิต4ฮิตติด critical 1รอบนะครับผม3.9 ล้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวยุงที่ได้ ulti รอบสุดท้ายนะครับผม8.8 ล้านนะครับ เรียบร้อยครับผมมาดูว่าหน้ากากหวานผมจะทำ damage ได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ25ล้านเท่านั้นนะครับผม ก็ถือว่า น้อยมากนะครับผมในการทำ damage ให้กับตัวบอสนะครับ ก็ในส่วนการตีบอสเมื่อสักครู่นะครับตัวหน้ากากหวานของเราเนี่ยยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเท่าไหร่นะครับผมของตัว7ดาวของเรานะครับก็จะลองมาไต่เขาในส่วนของฝั่งฮีโร่ดูหน่อยละกันนะครับผมก็เอาเป็นว่าผมขอท้าสู้คุณอาวันละกันนะครับผมในอันดับที่46นะครับผมเพราะว่าทีมเขาเนี่ยใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนะครับแต่ทีมเขาเนี่ยน่าจะโหดพอสมควรนะครับถึงได้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่46ได้นะครับผม ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับผมมูเมง buff ให้กับตัว โกลเด้นบอลนะครับแล้วก็ กาโร่เขาได้ ulti มาก่อนนะครับผม2.8 ล้านนะครับ แทงท็อปผม ulti ไถสวนไปนะครับผม โกลเด้นบอลเขาได้ ulti มานะครับ1.7 ล้านนะครับโอ้โห ก็ มูเมงผมแตกไปก่อนแล้วนะครับผม โกลเด้นบอลผมได้ ulti สวนไปนะครับผม1.3 ล้านนะครับซูเปอร์ดักชายเขาตายไปก่อนนะครับผม แทงท็อปไถไปนะครับผม แทงท็อปน่าจะเป็นพระเอกนะครับผมในรอบนี้นะครับ โอ้โหเกือบตายแล้วนะครับผมก็ หน้ากากหวานผมตายไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้โชว์เลยนะครับสำหรับ7ดาวนะครับผม ซอมบี้แมน ulti หิวเลือดขึ้นมานะครับผมหิวเลือดให้กับทีมขึ้นมา โกลเด้นบอล ulti ไปนะครับผม โอ้โหจักรพรรดิเด็กเขาแตกไปนะครับ เข้าสู่ turn ที่3นะครับผมกาโร่ ulti มารอบนี้แทงท็อปยังทนไหวนะครับผม ulti ไถสวนไปนะครับกาโร่เขาติดไม่ย่อท้อนะครับผม ฝั่งเขาไม่มีลูกไฟนะครับผมเพราะว่าใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะครับ ซอมบี้แมนได้ ulti นะครับผมกาโร่เขาเรียบร้อยครับผมตายแล้วนะครับโกลเด้นบอล ulti สวนทำให้ทีมผมเนี่ยชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่46ได้นะครับ คนต่อไปที่ผมจะท้าสู้นะครับผมก็จะเป็นอันดับที่38แล้วกันนะครับผมก็จะเป็นคุณมัสแมนนะครับจากเซิร์ฟเวอร์290นะครับทีมเขาก็จะใช้เป็นคอจักรพรรดิเด็กเหมือนเดิมนะครับผม ฝั่งเขาได้เปิดก่อนนะครับผมจักรพรรดิเด็ก ulti มานะครับ แทงท็อปผม ulti ไถสวนไปนะครับผม1ล้านนะครับ แล้วก็ทัสึมากิเขา ulti มานะครับผม3,300,000นะครับ หน้ากากหวานผมได้ ulti แล้วนะครับผมโอ้โห ถือว่าเบานะครับผม ulti ไปแค่3ฮิตเองนะครับ ฝั่งเขาแทงท็อป ulti ไถสวนมานะครับผมอยู่ที่ 900,000 กว่าๆนะครับผม เข้าสู่ turn ที่2นะครับผมจักรพรรดิเด็ก ulti มารอบนี้โอ้โห ก็ ซอมบี้แมนผมโดน stun ไปนะครับ ทัสึมากิ ulti มานะครับผม2,700,000นะครับ หน้ากากหวานได้ ulti สวนคืนนะครับผมโอ้โหรอบนี้ทำได้ดีมากนะครับผม ulti ไปอยู่ที่2,500,000นะครับ ซอมบี้แมน ulti ฮิวเลือดขึ้นมานะครับผมรอบนี้ เข้าสู่ turn ที่3นะครับผมทีมผมค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าใช้เป็นคอซอมบี้แมนนะครับผมลูกไฟก็จะเหลือเฟือมากกว่าคอจักรพรรดิเด็กนะครับผม turn ที่4นะครับผมน่าจะเป็น turn สุดท้ายแล้วนะครับ ซูเปอร์นักชายเขาติดไม่ย่อท้อนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหน้ากากหวานที่ ulti ปิดฉากไปนะครับผมก็ทำให้ทีมผมชนะขึ้นมาอยู่ในอันดับที่38ได้นะครับผม ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมขอท้าสู้แค่นี้แล้วกันนะครับผมขอจบอันดับอยู่ที่อันดับที่ 38 นะครับผมแรงรวมตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่ 11 นะครับ ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวหน้ากากหวานสายฟรี 7 ดาว 4 ดาวม่วงนะครับก็แทบไม่ค่อยได้ช่วยทีมสักเท่าไหร่นะครับผม วันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ